ช่วงเวลาของ High Calorie กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือหมูกรอบครับ
เครื่องปรุงเลยนี่
และคั่วกลิ้งที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมานะฮะ
ป่วยได้เนี่ย
นอกจากนั้นวันนี้เรามีหมูกรอบนะครับ
นี่ต้องฝั่งนี้
เรามีปลาหมึกทอดนะฮะ
นี่ฮะ
และเรามียิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมนะครับ มีอะไรบ้างวันนี้ไปดูกันเลยฮะ
วันนี้มีเท่านี้ครับ
เห็ดนางรมหมูสับเหรอ
นี่เห็ดนี่ อร่อยนะ
วันนี้วันฝนตกฮะ
นี่ปลาหมึกครึ่งแดด ปลาหมึกหมักน้ำปลา
คืออะไรอ่ะ
กำลังจะแดดเดียวจะฝนตกก่อน
ครึ่งแดดเดี๋ยวจะเอาไปทอด
จริงๆมันไม่มีแดดเดียวหรอ
มีครึ่งแดด
เพราะฝนมันตกก่อน
เมื่อเช้ามีแดดอยู่หน่อยนึง
<laughs>
ปลาน้ำตาแบบน้ำแบบ
แล้วเอาไปทำอะไรว่าจะทอดเหรอ
เอาทอดแล้วก็กินน้ำจิ้ม
วู้
จิ้มอันนี้ก็ได้วันนั้นก็พอได้อยู่มั้ง
มีแตงกวาให้ไปชาด้วย
แตงกวาเดี๋
ให้พี่แคน
ยวจะทำคั่วกลิ้งเนื้อนี่ยำ
มีสาหร่ายวากาเมะด้วย วันนี้แบบครึ้มๆฮะ เพราะว่าฝนตกมา แต่เรามากินมื้อเที่ยงนะ วันนี้ไม่ใช่มื้อเย็น เฮ้ย แคนเห็นหมูกรอบอ่ะ พอดีวันก่อนไปกินหมูกรอบที่ในกรุงเทพฮะ แล้ว
อ๋ออ๋อ
175 แล้วมีมา 8ชิ้นน่ะ
นิดเดียว
พ่อก็เลยอ่ะ
ถึงเหรอไม่ถึง 8 ชิ้นหรือเปล่า
เนี่ย
ไม่ถึงใช่ไหม
อันนี้ทำได้เป็นพันเลยไงขาย
เนี่ย อันนี้อ่ะหมูกรอบพ่อ
รวนหมูก่อน มันเบื่อแล้วไปเขาขอบคุณแคนด้วยพอบอกเห็นแคนรีวิวให้เขา
อ๋อแล้ว เอาเหรอ แล้วขอบคุณเฉยๆเขาไม่ให้แถมมาเลยเหรอ
ขอบคุณบอกถ้าแคนไปเขาจะพาไปเลี้ยงข้าว
ก็เนี่ยแถมมา
ถึงคุณเจ้าของนะครับ รอบหน้าขอสักลังหนึ่งนะฮะ อ๋อจริงๆ ถ้าเกิดยี่ห้อนี้ก็คือรสชาติเหมือนกันรสชาติเหมือนน้ำปลาตาลิจีเลย
รสชาติเดียวกันเนี่ย
รสชาติเดียวกัน
เอายำก่อนเลยนะ
ยำก่อนเลยครับ
เอาระยำก่อน
เคยมีแต่ว่ามันไม่ได้กินแต่ว่า
เอาน้ำใส่ด้วยเลย ชายำเลยบีบมะนาวเลย ปลายังไม่
นี่ฮะ
น้ำปลา
อันนี้เป็นน้ำเชื่อม
วากาเมะกาเมะกาเมะกินได้ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ค่ะเตรียมดองนี่เคล็ดลับ
ความลับ
นะ
ฮะ มาคั่วกลิ้งฮะนี่อันนี้คือให้ไปชากินเล่นก่อนนะคะ
สาหร่ายยำสาหร่ายวากาเมะ
มาครับกับเมนูคั่วกลิ้งเนื้อใช่ไหมพ่อ
นะ
คั่วกลิ้งหมูหรือเนื้อเนี่ย เนื้อนี่คลังสมบัติของพ่อซึ่งเอาจริงนะแยกออกได้ไงก็ไม่รู้ มันก็เหลืองหมด
ซึ่งเหลือง
เนี่ยเหลือง ไอ้ชาหาเจอแล้ว
ไปโอเค
เอาช่วยนะ
ไหนสิ
เจียวไข่
นี่ซึ่งเขาตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ไปไหน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้เจียวไข่
เจียวไข่กับเห็ดลูก
จ้ะ
พ่อเสร็จ
พี่ชาจำได้เหรอคะ
เอากระทะแบนนี่ก็ได้ไหม
นี่
นั่นก็ได้
ไง อันนี้ดีกว่าลูก
นี่คือ
หมูเด้งหมูเด้ง
<laughs> เอาออกจากหัวไม่ได้ใช่ไหมคะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืม อืม ว้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
น่าจะเป็นทาน
เรียบร้อยครับหมูกรอบของคุณพ่อครับชิ้นนี้นี่หั่นแล้วน่าจะเยอะนะพ่อเนาะ ฝีมือคุณแม่ครับนี่ฝากใบชาถ่ายให้ก่อน
ทอดไข่เจียว
ไข่เจียวยัง
ให้ใบชาถ่ายให้
หมูสับ
เริ่มไม่ต้องคนให้เละช่วยดูด้วยนะ
มาของเรายังมีปลาหมึกกันต่อครับ
จะกระเด็น
น้ำเยอะนะ โอ้โหฟูมาก นี่ฮะ ปลาหมึก
แดดเดียว
แดด
อันนี้หมึกกล้วยต่อไปเราก็หาหมึกส้มหมึกแตงโมหมึก
มุกอะไรวะเนี่ย
นี่หมึกกล้วยต่อไปครั้งจะให้กินหมึกส้มหมึกแอปเปิ้ล หมึกแตงโม
ไปจ้ะแม่ทำไข่เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสิร์ฟแล้ว
เสร็จแล้ววันนี้ได้กินเร็วโอ้ยเหลือ cooking นี่ฮะ
แน่
ขอบคุณครับโอ้มีซ่อมเล็กด้วย
นี่แน่
test ก่อน
เดี๋ยวใส่ไปเดี๋ยวลวกปาก
test ก่อน
test เยอะจัง
โอเคครับ one two three Texture ดีมาก
ครึ่งแดด
กินแล้วเพลินมากๆมันดึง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 แล้วก็หมูเด้ง
เครื่องเขา
cooking จ้าโอเคส่งต่อจ้าเนื้อลงก่อนเลยจ้า
เอาแค่พอกินนะเนาะ
แค่พอกินครับพ่อ
เยอะนะ
ง่ายนิดเดียว ใบชาก็ทำได้เปล่า
ใช่ใครๆก็ทำได้ ใส่สตอแล้วโอ้ยก็เด็นหมดเลย
นี่ไงกิ้ง
สตอกระเด็นหมดเลย
ไม่ต้องเอา
นี่คือพริกแกงจากไหนครับพ่อ
จากบ้านป้า
จากบ้านคุณป้านะครับ
นี่ก็น้ำพริกแกงเหมือนกัน
อ๋อใช้สองผสมกันเหรอครับพ่อ
นี่แกงพริกสดน้ำพริกแห้ง
โอ้ ต้องให้เอวน้ำพริกแกงมันเคลือบแบบเนื้อก่อนเนาะ
พอแล้ว
ใบชาดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเ
ห็นไหม
เนี่ย
ใครก็ทำได้
น้ำตาลหางช้อน
นี่หางช้อน
เอาเครื่องปรุงใส่ไปเลย
นี่
นี่ว้าว
ว้าว
สีสัน
สุดสุดมากอ่ะต้องเข้มข้นสุดๆอ่ะ
เหลือเนี่ยเหลือนะคั่วอีกทีได้เนี่ย
มีสตอฝั่งนี้นิดนึงจ้ะ
ใช้เวลาแป๊บ
โอเคโอ้โห ดูสีดิ ดูสี
ขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
ฟังเสียงฟังเสียง
โอเค cooking
วันนี้จะกินกี่ร้อยหั่นบางเงี้ย
นี่ฮะ
ตรงหนามั่งบางมั่ง
ครึบครึบนี่ครับ มาหมูกรอบหมูกรอบ
ต้องอร่อย
อร่อยกว่าอีก
วัน
ร้อนเหรอ
อร่อยกว่าเยอะ
แพงเกินอร่อยก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
นี่คือมื้อวันนี้เรากินกัน4คนนะครับก็คือมีแคนใบชาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะฮะ คือต้องลองอันนี้ก่อนเลย คั่วกลิ้งอ่ะดูดิตักขึ้นมาให้
เมนูนี้ไม่เคยถ่ายเนาะ
ไม่เคยถ่ายเลยพ่อไม่เคยทำคั่วกลิ้งสดๆให้กินขนาดเนี้ย
อือหือ คั่วกลิ้งที่
แล้วเอาจริง ก็ไม่เคยกินคั่วกลิ้งที่เพิ่งผัดขึ้นมาเสร็จใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่ก็กินตามร้านข้าวราดแกงก็จะแบบเสร็จนานแล้วเงี้ย
คือที่เลย
แล้วของพ่อนี่คือเขาไม่ห่วงสตออยู่แล้วไปเลย4 เม็ดเลยแล้วกันสตอ4 เม็ดในคำเดียว อร่อยมาก
ไข่เจียวอะไรคะ
ไข่เจียวเห็ดฟาง ของคุณแม่นะครับจริงๆอ่ะแบบไปด้วยกันอ่ะ
อืม โอ้ยมีเมนูใหม่
เข้าปากเลย
แกงป่าเนื้อ
<laughs> เมนูลับเมนูลับ
ป่าเนื้อเมื่อมาดอกไม้บาน
มีแกงป่าเพิ่มนี่กินข้องกับไข่ ถูกใจไปทานแน่ๆโรคไข่มันมีแบบ texture ของเห็ดด้วยอ่ะ
อืมกรอบๆใช่ไหม
เมื่อกี้เราชิมกันไปแล้วแต่ชิมอีกครับเพราะแบบ texture มันดีมากจริงนี่
ถ้าแบบกินตามร้านนี่เป็นพันนะ
ไม่มีช่องเล็กเลยนะ
ใช่หมูกรอบนะฮะ
เนี่ย เยอะขนาดนี้
นี่ฮะ
เป็นพัน พ่อซื้อหมูมา200เอง
อ๋อติดสไลด์มา
กินสาลาย
บอกเลยนะวันนี้แบบอาหารแบบเข้มข้นมาก
อันนี้เมนูลับ
เนื้อ
ป่าเนื้อ
เอาแกงป่าเนื้อ แกงป่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะอยู่ โอเคครับประมาณนี้กินข้าวครับวันนี้ นี่ สมาชิกวันนี้มีเท่านี้ครับ
พ่อแนะนำตัวนะเขาก็บอกเลยอติรุจเลย
เหรอจริงเหรอรู้จักเหรอ
เออใช่ใช่ใช่เออ